แป๊บนึงวันนึงวันนึงพี่อ้อมหลังให้
วิ่งมาวิ่งมาวิ่งมา
ตาย ดักข้างหน้านนนนไปดักข้างหน้าก่อนเร็วข้างหน้ามาตัวนึงมาทางสีส้มมันจะวิ่งมาตาย น่าจะเป็นชุดทางที่ตายนี่แหละขอช่วยวะ หน้าเขาวิ่งมาเยอะ ตำรวจอยู่ตรงตู้ไฟอ่ะกำลังจะขึ้นบนหลังคาขึ้นหลังคาแล้วตำรวจขึ้นหลังคาแล้ว
แพ็คหมด
ยิงไฟยิงไฟ หลังบ้านแดงหนึ่งเข้าแล้วนะ
โอ้โหตายว่ะ
เลยจริงๆตายหมด
ตายตายตายข้างไฟตายหนึ่ง
ตำรวจตำรวจข้ามข้าม
มาเติมหน่อยมาเติมไฟหน่อยเร็ว
ผมตายตายแดงผมอยู่หน้า
ดีเกินหนึ่ง
พี่แดงหนึ่งแม่งเยอะที่
หลังไฟมีตัวนึงเหรอเฮ้ย ตายเปล่าตายเปล่า
ไม่ตายไม่ตายไม่ตาย
ยิงยิงให้มันเข้ามาได้ไหมยิงให้มันเข้ามา ยิงไงก็ได้ยิงมายิงมา
กันไปช่วยด้วย
มันเข้ามามันตายแน่ ตาย
วิ่งเลยใช่ไหม
วิ่งเลยพี่ถ้าเรารออยู่ทาง
มามามาแล้วแล้วรถอ้อยอ่ะ
เราไปถึงเคลียร์ให้
ตายตาย
เข้าเลยมามามา เข้า
ตายมันตาย
ตายพี่ตายหนึ่ง
สวยสวยสวย
ล็อกให้ผมดีกว่า
พี่พี่พี่จัดการพี่จัดการเองพี่จัดการเอง เย็บเย็บ แตกสองวู้
แกไหนวะ
ไม่มีเลย
ตายหมด มาเก็ตตายหมดมาเก็ตตายหมด
ไปไปไปฝั่งบ้านสองแล้วรถบ้านสองบ้านสองบ้านสองเอาจริงๆอ่ะการ์ดของการ์ดการ์ด การ์ด การ์ดเดี๋ยวก็ตายหรอก
อ้าวทางไหน
ตาย
เฮ้ยเฮ้ยทำไม เริ่มครับเนี่ย บอกไปครับ
ตาย
มีตัวนึงข้างในระวัง
เหลือตัวเหลือตัวนึงห้องเล็ก
ตัวนึงเลยตัวนึง
ลงมาตายยังฮัลโหล
เดี๋ยวตัวนึง
ตายหมด
สวยแยกนี้รอเลยเราไม่ได้เลย
ตายว่ะพี่แดง แดงตายพี่ มันอยู่ใต้พีดีพี่ใต้พีดี สวยสวยสวย
แจ็คตัวไหน
แตกหนึ่ง
จัด
ตอนนี้นะ
เนี่ยรอ
ตู้ไฟเหรอตายอ่ะ
ตายตายได้
ไอ้รถไปดิ
โอ้ยช่วยด้วย ตาย ในบ้านหมดเปล่า หลังบ้านมีหลังบ้านมีใครอยู่ในบ้านแดงหนึ่งอ่ะหลังบ้านมีเอาหน่อย หลังบ้านแดงหนึ่งนะ
หลังบ้านแดงหนึ่ง
ไม่ได้บ้านสองนี้บ้านสองบ้านสอง
ตายตาย
เฮ้ยเอาเลย
เฮ้ยโอ้โหโทษโทษโทษกูยิงเพื่อนอีกแล้ว